กลางผืนป่าดิบใกล้หมู่บ้านดงมะไฟได้มีพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่งชื่อว่าพระคงซึ่งท่านเป็นพระหนุ่มที่เคร่งครัดในศีลสมาธิภาวนามักจะธุดงค์ไปยังผืนป่าลึกเพื่อบำเพ็ญเพียรแต่เมื่อพระธุดงค์หนุ่มได้เข้ามาปักกลดอยู่ในผืนป่าแห่งนี้ก็มักจะมีพรานผู้หนึ่งชื่อว่าไอ้ขันคอยกลั่นแกล้งลองดีอยู่เสมอทุกครั้งที่ท่านเข้ามานั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาไอ้ขันเป็นพรานรุ่นใหญ่ของหมู่บ้านเป็นคนเจ้าเล่ห์ไม่เคารพพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าและมักจะลองดีจนพระหลายรูปต้องหนีไปจากผืนป่าแห่งนี้อายุของแกก็ปาเข้าไปห้าสิบกว่าแล้วแต่ชาวบ้านก็ยังเรียกขานกันว่าไอ้ขันเพราะไม่มีชาวบ้านคนไหนให้ความนับถือไอ้ขันแม้แต่คนเดียวด้วยความที่เป็นคนที่มีสันดานชั่วช้ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรทุกครั้งที่ถูกไอ้ขันใช้อาคมเข้ามารบกวนพระคงท่านก็ยังคงนิ่งเฉยไม่ตอบไม่โต้เมื่อไอ้ขันเห็นว่าท่านไม่ยำเกรงก็ยิ่งได้ใจหาวิธีที่จะลองดีกับพระหนุ่มมากขึ้นด้วยอาคมไสยเวทของมันที่ร่ำเรียนมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆทำพิธีร่ายคาถาอาคมปลุกผีป่าผีไพรที่อยู่ในผืนป่านั่นให้เข้าไปหลอกหลอนพระธุดงค์หนุ่มหวังว่าท่านจะหวาดกลัวและรีบหนีออกไปจากผืนป่าเสียแต่กลับเป็นตัวของมันเองซึ่งผีป่าที่มันส่งมาดันย้อนกลับไปเล่นงานตัวมันเองเอาเกือบถึงตายต้องวิ่งหนีออกจากเรือนของตนเองไปด้วยอาการบ้าคลั่งและสำลักอาคมของตนเองจนต้องหนีเตลิดออกจากผืนป่านั่นไปเมื่อได้สติก็เกิดความอับอายแม้ว่าจะไม่มีชาวบ้านคนใดนับถือแกแต่ก็ไม่มีใครกล้ามาทำกับแกแบบนี้ไอ้ขันหมายมั่นว่าสักวันจะกลับมาเอาคืนพระธุดงค์หนุ่มรูปนี้ให้ได้เมื่อออกจากหมู่บ้านไปแล้วก็ไม่ได้ย้อนกลับไปอีกเดินทางมุ่งหน้าไปที่ชายแดนเขมรอาศัยความชั่วช้าหน้าด้านเข้ากราบเรียนวิชาไสย์ดำจากหมอผีเฒ่าในแถบผืนป่าชายแดนเขมรนั่นแกอดทนฝึกฝนวิชาอยู่ถึงสามปีจนได้วิชากลายร่างเป็นเสือสมิงและยอดอาคมไสย์ดำมาจากหมอผีเฒ่าเขมรจนหมดสิ้นเมื่อสำเร็จวิชาก็เดินทางกลับมาที่หมู่บ้านหมายมั่นว่าหากเจอกับพระธุดงค์หนุ่มอีกครั้งจะต้องแก้แค้นให้สาสมเมื่อไอ้ขันสาวเท้าเข้าไปถึงผืนป่าใกล้กับหมู่บ้านก็ได้ไปเจอว่าพระคงได้กลับมาปักกลดอยู่ในผืนป่ารออยู่ก่อนแล้วราวกับว่าท่านจะรู้ล่วงหน้าแต่ไอ้ขันกลับคิดว่าเป็นโชคดีของตนที่พระมาให้แก้แค้นถึงที่ มันจึงใช้อาคมของตนเองจำแลงกลายเป็นเสือสมิงแอบลอบย่องเข้าไปในช่วงสายๆหลังจากที่ท่านฉันอาหารเรียบร้อยแล้วพระคงก็ได้นั่งสมาธิอยู่อย่างสงบอาศัยจังหวะที่มันคิดว่าพระคงท่านเผลอเสือสมิงไอ้ขันก็โผล่ออกมาดวงตาของมันแดงฉานด้วยอวิชชาไสย์ดำที่แค้นเคืองบวกกับลมหายใจที่เผาร้อนมันแหกปากร้องคำรามสำแดงเดชไปครั้งหนึ่งแล้วก็พุ่งกระโจนเข้าใส่พระคงทันทีแต่ว่ายังไม่ทันถึงร่างของพระคงจู่ๆก็มีกระทิงป่าตัวใหญ่ดำทะมึนพุ่งออกมาจากป่าด้านข้างกลดของพระคงด้วยความรวดเร็วของมันก็พุ่งกระโจนออกมาถึงตัวเสือสมิงไอ้ขันซะก่อนแล้วก็ขวิดเข้าไปด้วยเขาที่แหลมคมจนร่างเสือสมิงของไอ้ขันกระเด็นไปไกลอุตส่าห์ไปร่ำเรียนอาคมไสย์ดำอยู่ถึงชายแดนเขมรผ่านมาตั้งสามปีเต็มๆแต่กลับมาถูกกระทิงป่าพุ่งเข้าขวิดจนกระเด็นก็ยิ่งสร้างความแค้นเคืองให้กับไอ้ขันเป็นอย่างมากทั้งที่พระคงท่านยังคงนั่งหลับตาสงบนิ่งเหมือนว่าท่านไม่ได้รู้สึกรู้สาด้วยซ้ำว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นร่างเสือสมิงไอ้ขันต้องการจะจัดการกับกระทิงป่านั่นซะก่อนมันก็คำรามลั่นขู่ไปครั้งหนึ่งแล้วก็พุ่งกระโจนเข้าใส่กระทิงป่าที่ยืนจังก้ารออยู่ก่อนแล้วกระทิงนั่นตะกุยผืนดินจนฝุ่นตลบเมื่อร่างเสือสมิงพุ่งกระโจนเข้าไปถึงก่อนที่ร่างของมันจะหายวับไปกับตาแล้วก็ไปโผล่ค่อมอยู่บนล่างของกระทิงป่านั่นไอ้ลายเสือสมิงใช้กรงเล็บที่แหลมคมของมันตะปบจิกเอาไว้ที่ร่างของกระทิงป่าเอาไว้แน่นก่อนจะใช้คมเขี้ยวของมันกัดขย่ำเข้าที่ลำคอของกระทิงสะบัดกระชากอย่างรุนแรงแต่ก็ไม่สามารถจะฉีกเนื้อหนังของกระทิงป่านั่นออกมาได้แถมยังถูกกระทิงป่าพาวิ่งกระโจนเข้าไปกระแทกกับต้นไม้ซึ่งร่างของกระทิงสามารถพุ่งทะลุต้นไม้ออกไปได้แต่ร่างของไอ้ลายเสือสมิงกลับกระแทกติดอยู่กับต้นไม้ใหญ่ร้องโอกด้วยความเจ็บปวดก่อนที่มันจะรู้ตัวว่ากระทิงนั่นไม่ใช่กระทิงธรรมดาทั่วๆไปหากแต่ว่ามันคือวัวกระทิงอาคมที่พระคงท่านสร้างขึ้นมาด้วยญาณสมาบัติร่างเสือสมิงไอ้ขันก็ถูกกระทิงพุ่งเข้าขวิดจนร่างของมันเป็นแผลเวอะวะเลือดแดงไหลอาบที่ร่างของมันอาคมที่อุตส่าห์ดันด้นไปร่ำเรียนมาถึงสามปีคิดว่าจะมีเนื้อหนังที่เหนียวคงทนต่อศาสตราวุธหรือแม้แต่ของมีคมแต่กลับมาถูกเขาของกระทิงอาคมไล่ขวิดจนกระเด็นกระดอนไปหลายครั้งเกิดเป็นแผลเวอะวะตามร่างกายหลายที่ขืนอยู่ต่อไปต้องตายคาเขาของกระทิงป่าอาคมนั่นแน่มันต้องรีบพุ่งกระโจนหนีออกไปจากผืนป่าบริเวณนั้นทันทีซึ่งกระทิงอาคมก็ไม่ได้ตามไปอย่างใดพระคงท่านยื่นมือออกไป มันก็หายวับมาอยู่ในมือของท่านกลายเป็นก้อนขี้ผึ้งขนาดเท่าๆกับลูกกระสุนหนังสติ๊กไอ้ขันคืนร่างกลับมาเป็นคนเดินโซซัดโซเซบาดเจ็บเข้าไปในหมู่บ้านแต่เมื่อเข้าไปถึงชาวบ้านก็พากันมารุมดูบ้างก็ชี้นิ้วด่าบ้างก็ขว้างปาด้วยก้อนหินไล่เพราะทุกคนรู้ดีว่าไอ้ขันเป็นคนชั่วร้ายมั่นหมายแต่จะทำร้ายพระสงฆ์องค์เจ้าเรื่อยมาแม้แต่ผีป่าผีดงยังไม่อาจยอมรับพฤติกรรมของมันได้ชาวบ้านจึงได้ร่วมกลุ่มกันขับไล่ไอ้ขันออกไปจากหมู่บ้านมันต้องหอบร่างของตนเองที่บาดเจ็บโซซัดโซเซกลับเข้าไปในผืนป่าอีกครั้งท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำลงมาเพียงแค่บริเวณผืนป่าที่มันเหยียบย่ำเข้าไปเท่านั้นจนต้องพาตัวเองเข้าไปหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ด้วยอาการหนาวเหน็บเข้าไปถึงกระดูกจากอาการบาดเจ็บไม่สามารถจะช่วยเหลือตนเองได้จู่ๆท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำลงมาก็มีฟ้าผ่าลงมาสนั่นหวั่นไหวกิ่งไม้ใหญ่ที่อยู่บนลำต้นก็หักโครมลงมาทับเอาขาของไอ้ขันหักไปอีกข้างหนึ่งมันทำได้เพียงแค่แหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดด้วยเวรซ้ำกรรมซัดน้ำฝนทำให้บาดแผลเกิดความเจ็บปวดมากขึ้นเป็นทวีคูณอีกทั้งยังหนาวเหน็บเข้าไปถึงกระดูกไอ้ขันได้แต่สิ้นหวังนอนรอความตายอยู่ที่ใต้ต้นไม้นั่นเองแต่ก่อนที่มันจะหมดสติไปก็มีเงาของร่างหนึ่งมาดึงเอาท่อนไม้ออกไปจากขาของมันเมื่อมันลืมตาขึ้นดูก็พบว่าเป็นนางคำซึ่งเป็นเมียของมันที่ถูกทอดทิ้งเอาไว้เมื่อสามปีก่อนนางคำแบกเอาร่างไอ้ขันกลับไปอยู่ที่กระท่อมปลายไร่ของตนเองดูแลรักษาไอ้ขันจนหายดีแม้จะใช้เวลาอยู่เกือบสามเดือนเต็มๆเมื่อรอดตายมาได้ไอ้ขันก็เริ่มสำนึกในกรรมที่ตนเองได้ก่อเอาไว้ช่างบาปหนามากเสียเหลือเกินมันรู้ดีว่าชาตินี้คงหนีเวรกรรมไปไม่พ้นจึงได้ปรึกษากับเมียว่าอยากจะเลิกเส้นทางชั่วช้าของตนเองและหันเข้าสู่เส้นทางธรรม นางคำก็เห็นด้วยเพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมาทั้งสองไม่เคยพากันทำบุญสุนทานอะไรเลยลูกหลานก็ไม่มีเหมือนกับชาวบ้านคนอื่นๆเขาและก็ร่วมกันสร้างเวรสร้างกรรมฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาอยู่ถึงอายุห้าสิบกว่าเข้าไปแล้วก็เป็นว่าทั้งสองเห็นดีเห็นงามร่วมกันได้ข่าวว่าพระธุดงค์หนุ่มท่านยังปักกฎอยู่ในผืนป่านั่นทั้งสองจึงได้พากันไปกราบขอขมาพระคงเพื่อให้พระหนุ่มท่านได้อโหสิกรรมให้และขอให้ท่านช่วยนำทางเข้าสู่ร่มกาสาวพัสเพื่อฝากตัวเข้าในบวรพุทธศาสนาเพื่อจะได้ลดทอนบ่วงกรรมที่สร้างสมเอาไว้มากมายให้ลดหย่อนลงไปได้บ้างพระคงท่านก็มองดูไอ้ขันกับเมียที่พากันเข้ามานั่งพนมมืออยู่ตรงหน้าด้วยความเมตตาแม้จะเคยถูกมันคิดร้ายหมายชีวิตมาแล้วแต่พระก็หาได้ถือโทษโกรธเคืองไม่ ท่านรับไอ้ขันเป็นศิษย์และพาเข้าสู่ร่มกาสาวพัส ไอ้ขันบวชเป็นพระส่วนนางคำก็บวชเป็นชีได้รับคำสั่งสอนจากพระคำถึงสามวันสามคืนทั้งสองก็สามารถจดจำสิ่งที่ท่านสอนสั่งเอาไว้ได้จนหมดสิ้นจึงได้พากันแยกย้ายไปตามผืนป่าเพื่อปฏิบัติธรรมไม่ข้องเกี่ยวกันอีกเพื่อไม่ให้เป็นภาระผูกพันกันต่อไปในชาตินี้เมื่อวันเวลาผ่านไปพระขันธะชื่อใหม่ของไอ้ขันได้ออกธุดงค์ไปทั่วสารทิศฝึกฝนสมาธิภาวนาอย่างเคร่งครัดจนอาคมไสย์ดำอวิชชาที่เคยร่ำเรียนมาในอดีตได้เปลี่ยนไปกลายเป็นพลังอำนาจที่ใช้ไปในทางสร้างสรรค์เมื่ออายุล่วงเลยไปถึงเจ็ดสิบกว่าปีพระขันธะก็เดินทางกลับมาที่บ้านดงมะไฟซึ่งเป็นบ้านเกิดของตนเองและตัดสินใจตั้งวัดขึ้นมาเพื่อเป็นที่พึ่งพาของชาวบ้านพระขันธะใช้ความรู้ในทางไสยเวทของตนเองช่วยรักษาผู้คนขับไล่คุณไสยปัดเป่าเคราะห์ภัยให้แก่ชาวบ้านวัดที่ท่านตั้งขึ้นก็กลายเป็นศูนย์กลางของความศรัทธาจากพรานผู้ชั่วช้าที่เคยใช้อาคมถึงขั้นกลายเป็นเสือสมิงก่อกรรมทำเข็นเอาไว้มากมายสุดท้ายก็กลับกลายมาเป็นพระผู้เปี่ยมด้วยเมตตาเป็นล่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานชาวบ้านรุ่นหลังๆจนท่านสิ้นอายุไข นี่แหละเวรกรรมไม่เคยลบล้างกันได้ด้วยความอาฆาตแต่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการกลับใจเข้าสู่เส้นทางธรรมในที่สุด